สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแบมนะคะ Answer Tarot of Love อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแบมจะทำ Random เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับทุกคนที่ได้มาพบคลิปนี้กันนะคะ หัวข้อของวันนี้นะคะก็คือ ความรักครั้งนี้นะคะของคุณและเขาจะลงเอยแบบไหนนะคะ คนที่มาพบคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้น คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณไว้เลยนะคะ ว่าเขาเป็นใครนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ให้ไพ่นะคะ หาคำตอบให้คุณนะคะ จาก Answer Tarot of Love นะคะ การทำนายเป็นการทำนายแบบพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และผู้อ่านก็หวังไปอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆนะคะ จากคำทำนายนะคะ จะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคนนะคะ และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดีๆเท่านั้นนะคะ หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วคุณไม่สบายใจ ก็ไม่ต้องเก็บไปคิดให้มันวุ่นวายจิตใจนะคะ ตัดทิ้งไปได้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า คุณและเขานะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะลงเอยอย่างไรนะคะ พร้อมบทสรุปนะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนไปฟังคำทำนายนะคะ อยากฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ จากทาง Channel ของแบม แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญนะคะ ให้กับแบมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอดูพลังงานนะคะ ของเขาคนนั้นก่อนเลยเนาะ ใบแรกก็6ถ้วยเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเปิดไพ่ก่อนนะคะ โอเคเนาะ Pentacle โอ้ 9 ดาบ Nine of Cups นะคะ King Queen ขึ้นมา พลังงานของความเป็นคู่กันสูงนะ สูงมากๆนะคะ โอเค พลังงานนะคะ ของเขาคนนั้นนะคะ พลังงานเนี่ยอาจจะสลับกับฝั่งระหว่างคุณกับเขาได้นะคะ โอเค ใครบางคนที่ได้มาพบคลิปนี้นะคะ หรือว่าเขาคนนั้นแหละ กำลังรอคอยการติดต่อสื่อสารจากกันและกันอยู่นะคะ เป็นคนรักเก่าด้วยนะคะเป็นคนที่มีประเด็นปัญหากันแหละ <coughs> นะคะตอนนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า9ดาบขึ้นมาเนี่ยก็คือว่า เขาคนนี้นะคะอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะคะจากการกระทำของเขานะคะที่ไม่เคยชัดเจนกับคุณที่ทำร้ายจิตใจคุณทั้งคำพูดและการกระทำนะคะบางคนอาจจะเลิกลากันไปแล้วก็ได้นะคะเพราะว่ามันมี6ถ้วยขึ้นมาก็คือการหวนคืนกลับมาของคนรักเก่าหวนคืนกลับมาในครั้งนี้คือหวนคืนกลับมาติดต่อสื่อสารเพื่อปรับความเข้าใจกันและเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ให้ไปต่อได้เพราะว่า King Queen ขึ้นมาคุณเป็นคู่กันอย่างแน่นอนนะคะ คนคนนี้นะ หรือว่าตัวคุณนะคะอาจจะอายุประมาณ35ปีขึ้นไปก็ได้นะคะหรือจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆนะคะหรือเป็นตัวคุณนั่นแหละที่อายุมากกว่าเขามากๆนะคะเป็นอายุน้อยกว่าได้เลยนะเพราะว่า6ถ้วยขึ้นมาแต่ทีนี้ไพ่บุคคลขึ้นมาบอกลักษณะท่าทางของเขาอย่างชัดเจนนะคะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ มีฐานะที่มั่นคงนะทั้งคุณและเขาก็ได้นะคะมีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคงแล้วเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการใหญ่โตได้เป็นผู้นำ มีลูกน้องมีบริวารเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลหรือบุคคลคนนั้นเป็น คนที่เป็นหลักของครอบครัวนั้นๆนะคะที่จะต้องดูแลพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ในบ้านของเขานะคะเป็นคนที่พร้อมทุกอย่างแล้วนะทั้ง งานเงินทุกสิ่งทุกอย่างเขามีพร้อม นะคะ ขาดก็แต่คู่รัก ขาดก็แต่คนที่จะสามารถเข้าอกเข้าใจเขาได้และอยู่ร่วมกันลงหลักปักฐานกันจนแก่เฒ่าได้นะคะเขาคิดที่อยากจะกลับมานะตอนนี้ความคิดของเขาจิตใจของเขาคือเจ็บปวดทุกข์ทรมานมากเมื่อไม่มีคุณนะคะเขาเจ็บปวดเสียใจกับการกระทำของเขาในครั้งนี้มากไม่ว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรให้คุณนะคะเจ็บปวดเสียใจจากการกระทำของเขาเขารู้นะคะเขาตระหนักรู้นะคะเขาตื่นรู้แล้วว่า สิ่งที่เขาทำไปมันไม่ดีมันอาจจะเป็นประเภทที่แบบว่าคนเข้าหาเขาเยอะเพราะว่าโปรไฟล์เขาดีรูปร่างหน้าตาเขาดีนะเขามีความมั่นคงในฐานะของเขาอะไรอย่างนี้นะคะคนก็เข้าหาเขาเยอะมากเพื่อผลประโยชน์นะคะแต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่เข้าใจโลกรู้โลกนะคะรู้และมองคนขาดว่าใครที่เข้ามาหาเขาในแต่ละคนในแต่ละรายนั้นน่ะเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อหวังอะไรนะคะแต่ทีนี้เขาคนเนี่ยเขาคือไม่ซีเรียสใครอยากเข้ามาก็เข้ามานะคะก็โอเคยินดีต้อนรับแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ก็จบไปนะคะแต่ทีนี้จิตใจของเขามันติดอยู่กับที่ว่า มันติดอยู่กับเรื่องของคุณ ว่าทำไมลืมคนคนนี้ไม่ได้ ลืมผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ เขาเป็นคนตัวสูงใหญ่นะคะ ผิวเข้มออกไปทางคล้ำหรือดำแดงได้เลยนะคะ ผิวแทนเลยนะคะ ตัวโตนะคะ ตาโตจมูกโด่ง คิ้วดกดำคมเข้ม หน้าตาหล่อเหลาเหมือนหนุ่มใต้อะไรอย่างนั้นเลยนะคะ แบบหล่อมาตรฐานชายไทยอะไรประมาณนี้นะคะ หรือจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ มีลักษณะท่าทางของคนผิวขาวนะคะ อายุเด็กกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่คลั่งรักอย่างมากนะคะ คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วสักพักหนึ่งก็ได้ ตอนนี้เขากำลังคิดหาทางที่จะเดินทางมาหา หรือติดต่อสื่อสารเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะประมาณว่า ตัวไม่ใหญ่ไม่สูงมากนะคะ ผิวขาวอบอวบหน้าตาน่ารักนะคะ ทะนุถนอมนะคะ แล้วก็ ดวงตากลมโตนะคะ ปากเป็นกระจับเลยนะคะ จมูกโด่ง หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มมากนะคะ เป็นลูกครึ่งได้ เป็นคนไทยได้ มีเชื้อสายจีนได้นะคะ มี ผู้หญิงลักษณะหุ่นแบบนี้น่าจะประมาณแขกขาวก็ได้นะหรือผู้ชายลักษณะนี้เป็นแขกเป็นอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แขกขาวอะไรอย่างนี้ได้ หรือคนไทยเราด้วยกันนี่แหละ หรือถ้าเป็นอีกพลังงานหนึ่งก็คือว่าเห็นเป็นผู้หญิงที่ ตัวสูงนะคะ หุ่นดี หุ่นนางแบบนะคะ หน้าตาคมคายมาก สวย สง่ามาก เธออาจจะเป็นแม่ม่ายก็ได้ หรือเธออาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือมีลูกติดแล้ว หรืออาจจะยังไม่มีลูกแต่ผ่านการเจ็บปวดเสียใจกับความรักครั้งเก่ามาแล้วนะคะ เธอเป็นคนที่ขยันขันแข็งมาก ตั้งใจทำมาหากินมาก เก็บเงินเก่ง เป็นคนเก่ง กล้าได้กล้าเสีย กล้าลงทุนนะคะ เป็นนักลงทุนเลยแหละก็ว่าได้ เป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตนะคะ มีลูกน้องบริวารเยอะแยะมากมาย ตั้งใจทำมาหากิน เห็นการทำมาหากินการเงินเป็นหนึ่งเลยนะคะ เธอขาดก็แค่ความรัก สูงนะคนนี้ ถ้าเป็นลักษณะผิวแทน ผิวออกเหลืองๆ ผิวสีน้ำผึ้งหน่อย สูงนะคะ หุ่นนางแบบเลย สวยดูดีเลยนะคะ มีสง่าราศีมากๆนะคะ ออร่าจับเลยนะคะ เธอสวยมากนะคะ เธอดูดีมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เฉียบขาดนะ พูดถึง ไม่ว่าความรักครั้งนั้นเธอจะรักมากแค่ไหน หากว่า คนคนนั้นทำให้เธอตกเป็นตัวเลือกแล้ว เธอเดินหันหลังทันทีนะคะ หรือ พลังงานสลับกลับฝั่งได้ เธออาจจะเป็นคนทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้นก็ได้นะคะ รู้สึกในสิ่งที่ไพ่ได้บอกออกมานะคะ แต่การ การที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์มันยังไม่จบ มันยังจะไปต่อนะคะบางคนคาราคาซังอยู่กับเรื่องนี้นะคะยังหาทางออกไม่ได้นะคะบางคนถึงขั้นกับกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะอยากจะกลับมาหาคุณนะคะหรือคุณนั่นแหละที่กินไม่ได้นอนไม่หลับคิดถึงพะวงถึง รำลึกถึงแต่คนคนนี้นะคะ แต่เขาจะเดินทางมานะ ไม่เดินทางมาก็ติดต่อมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเร็วๆนี้แหละเพราะว่า ไพ่แห่งการสื่อสารมันขึ้นมาเลยตั้งแต่ดูพลังงานนะคะแล้วก็ไพ่แห่งการอยากกลับมาอยากวนเวียนมาขึ้นมาเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อThe Wheel of Fortune เห็นไหมความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะกงล้อแห่งโชคชะตาได้หมุนให้คุณและเขากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคนในความสัมพันธ์ของคุณคนที่คุณนึกถึงอยู่ในใจตอนนี้แหละนะคะตามหัวข้อของเราเลยว่าบทสรุปของคุณและเขานะคะจะลงเอยยังไงนะ หมุนมาแล้วนะหมุนมาให้ได้เจอกันนะคะว้าว บางคนจะได้แต่งงานกันนะในการกลับมาหากันครั้งนี้นะคะ หรือเขานะคะกลับมาเนี่ยอาจจะมีแบบเขาเรียกอะไรนะการ ถืออะไรมาเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อเป็นของขวัญให้คุณนะเพราะว่าเขาเห็นคุณสำคัญแล้วไงหนึ่งเขาเห็นคุณสำคัญนะ King Queen ขึ้นอ่ะสำคัญเป็นที่หนึ่งเป็นราชินีเป็นคิงของเขาเลยนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าโชคชะตา กำหนดให้ต้องเป็นแบบนี้ให้ต้องแยกให้ต้องห่างกันไปก่อนนะคะถ้าไม่แยกไม่ห่างกันไม่มีไพ่แห่งการกลับมาหากันแน่นอนไม่มีไพ่แห่งการขอโอกาสแน่นอนนะคะ เขาจะมาง้อคุณนะ ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งเลยนะคะเขาจะตามง้อคุณจนสำเร็จให้ได้เพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่าใจของเขามันขาดคุณไม่ได้10ไม้ความรักครั้งนี้ยากเย็นนะคะกว่าจะลงเอยกันด้วยดีแต่มันมีความมั่นคงอยู่ในนั้น10ไม้ไม่ใช่เหนื่อยเปล่าไม่ว่าจะทำกิจการอะไรหรืออยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบไหนหรืออยู่ในสภาวะการแบบไหน10ไม้ขึ้นมาคือโอเคยอมรับว่าเหนื่อยยากลำบากแต่มันคุ้มอ้าวคุณจะสู้ไหมล่ะ คุณจะสู้เพื่อให้ได้คนที่คุณรักกลับคืนมาไหมคุณจะสู้เพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการได้มาไหมคนเรามันก็ต้องสู้ใช่ไหมล่ะคะไม่มีอะไรที่เราจะต้องที่จะไม่สู้อ่ะไม่ว่าอะไรก็ตามในโลกใบนี้เราทำแล้วเราต้องอดทนมันต้องใช้เวลา ทุกอย่างอยู่แล้วไม่มีอะไรได้มา แบบที่ไม่เหนื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มีแน่นอนใบนี้กระเด็นออกมาเลยนะ3ถ้วย เขาจะกลับมาง้อคุณนะบางทีเขาจะเข้าทางเพื่อนคุณนะคะทางเพื่อนทางครอบครัวนะคะ เขาเพื่อที่จะติดต่อคุณนั่นเองนะคะ เขารักคุณนะคะ เขาอยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะมาง้อคุณนะคะ ขอคืนดีกับคุณนะ โอ้ justice คือสับไพ่อยู่แล้วไพ่มันกระเด็นออกมาเลยนะคะ ไม่ต้องเลือกให้ยุ่งยากเลยนะคะ justice คือคนที่นะ คนเก่าของคุณนั่นแหละ ที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ เพราะมือที่3จากคนเก่าๆของเขาด้วย หรืออาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหาเขาด้วย คือมันเยอะ คนที่เข้ามาหาคนคนนี้นะคะ เพราะโปรไฟล์เขาดีเหลือเกินนะคะ หรือครอบครัวเขาอาจจะไม่ชอบคุณ ครอบครัวคุณอาจจะไม่ชอบเขา ทำให้มันเกิดความรู้สึกบีบคั้นกัน แล้วก็ต้องไปจากกันนะคะ ญาติพี่น้องเกี่ยวนะ เกี่ยวเต็มๆนะคะ ถ้า justice ขึ้นนี่ แต่ตอนนี้คนคนนี้ดูเหมือนจะไม่สนใจอะไรแล้ว เพราะว่าเขาโตแล้วไง ไม่ต้องให้ใครมาชี้ทางให้เขาชี้นำเขาว่าต้องอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่ต้องให้ใครมาหาให้ เขาหาเอาเองได้นะคะ เขาจะเลือกคนที่เขาถูกใจและคนที่เขารักที่สุด เพราะคนคนนี้แน่นอนก็คือมองคนขาด แรกๆถ้าเกิดว่าหากความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลงเพราะครอบครัวนะคะ หรือเพราะบุคคลที่3มาจากฝั่งครอบครัวหรือเป็นมือที่3นะคะ เกี่ยวกับด้านอื่นๆเข้ามา ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องพะวงนะคะ คนที่มาพบคลิปนี้ ยังไงเขาต้องกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ เพราะตอนนี้เขาคิดได้แล้ว เขาคิดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะ คนที่ฐานะอย่างเขา รูปร่างหน้าตาอย่างเขา โปรไฟล์ดีอย่างเขา ทำไมเขาต้องคิดมากขนาดนั้น ในเมื่อคนก็เข้าหาเขาเยอะ เพราะว่าเขารักคุณไง เขาอยากกลับมานะคะ คนคนนี้มองคนขาดนะ ไม่ต้องให้ใครมาบอกมาสอนเลย แน่นอนว่าเขาจะ take action อย่างหนัก ในการติดต่อสื่อสาร ในการทำทุกวิถีทางและง้อขอคุณกลับคืนมานะคะ เห็นไหม fulfillment ขึ้นมา แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ เขาถึงกับขั้นไปอธิษฐานขอพรเลยนะคะ ขอในด้านความรักความสัมพันธ์ให้ได้คุณกลับคืนนะคะ ความเจ็บปวดเสียใจนะคะ มันเกิดขึ้นในระหว่างคุณและเขาคือมือที่3จริงๆ พอ justice ขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นมือที่3ทางด้านครอบครัว ทางด้านคนรักเก่าหรือคนใหม่อะไรก็ตามที่เข้ามานะ มาผูกพันรั้งอะไรเข้าไว้อยู่ หรือเขาอาจจะมีอย่างนี้ กรณีอีกกรณีหนึ่งนะคะ ที่น่าจะเป็นไปได้คือว่าเอกสาร กับแฟนเก่าหรือภรรยาหรือสามีเก่าหรือคนรักเก่าๆนั่นแหละ ที่แบบว่ากำลังทำเรื่องหย่าร้างกันอยู่ หรือจะต้องมีการเขาเรียกอะไรมีลูกที่จะต้องดูแลช่วยกัน ที่จะต้องติดต่อสื่อสารกันอยู่ อันนี้ก็เกี่ยวนะทำให้ความสัมพันธ์หรือว่าบั่นทอนจิตใจเราได้เลยพอสมควรนะคะ เรื่องนี้เขาอาจจะอยู่ในการกรณีหย่าหรือฟ้องร้องกันอยู่ก็ได้นะคะ เนี่ยเพราะไพ่3ดาบขึ้นขนาดนี้นะคะ ว้าว1ถ้วย คุณได้แต่งงานกับเขาแน่นอนนะ ถ้าเกิดว่าคุณให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้กลับมา คือบอกเลยว่าบทสรุป คุณและเขานะคะ จะลงเอยยังไงเพราะบทสรุปไม่เห็นคนใหม่ ไม่เห็นคนใหม่ ตอนนี้พูดได้เต็มปากนะว่าไม่เห็นคนใหม่ แต่ไพ่จะออกมายังไงอีกหลังจากนี้ยังไม่รู้นะคะขอเปิดไปก่อน หนึ่งถ้วย ความรักเนี่ยมันเต็มหัวใจ มันล้นเอ่อ อยากจะอยู่กับคนที่รักจริงๆ อยากจะดูแล อยากจะเทคแคร์ อยากจะชดเชยทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เคยทำให้คุณอะนะคะ ที่ไม่เคยทำให้คุณเลยแต่ก่อนอะนะ ที่ไม่เคยแคร์ความรู้สึกคุณที่ไม่เคยทำอะไรเพื่อคุณเลย ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าคุณเป็นความสุข เป็นโลกทั้งใบของเขา อยากจะทำให้คุณ อยากจะชดเชยให้คุณ อะไรล่ะที่คุณสูญเสียไปบ้างจากความรักครั้งเก่าครั้งก่อนกับเขาเนี่ย จะติดขึ้นมา ความยุติธรรม คุณเสียความรู้สึก คุณเสียความไว้วางใจ คุณเสียความน่าเชื่อถือ คุณเสียศักดิ์ศรี คุณยอมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขาจะคืนและชดใช้มันให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแน่นอน คุณจะได้กลับมาคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่า เดอะสตาร์ขึ้นมา เขามีความหวังความฝันว่าจะได้อยู่กับคุณนะ ลงหลักปักฐานอยู่กับคุณ ยังไงก็ขอให้เวลานะในการตัดสินนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังจริงๆแหละนะ บางคนอายุน้อยกว่าคุณมากๆ หรือมากกว่าคุณมากๆก็ได้ เป็นนักร้องนักแสดงทำงานเบื้องหน้าเบื้องหลังได้ โปรดิวเซอร์ได้นักแต่งเพลงได้ ดีเจ นักข่าวได้ สื่อสารมวลชนวิทยุได้นะคะ โอ้ จะมีการเริ่มต้นใหม่กันจริงๆนะคะ หรือใครบางคนอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ พลังงานใหม่ๆมาแล้วนะ มีการเริ่มต้นใหม่กันเกิดขึ้นแน่นอน แน่นอนว่า 80% เป็นคนเก่านะคะ เพราะว่าไพ่เปิดมาจะจนถึงจะบทสรุปอยู่แล้วนะคะ แล้วใบนี้เพิ่งเริ่มขึ้นมา คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณไม่ให้โอกาสเขานะคะ แต่หากคุณให้โอกาสเขาได้เริ่มต้นใหม่กันและกัน ความสัมพันธ์นี้จะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะ The Temperance มีแต่ไพ่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเกิดขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ถิ่นฐานนะคะ คุณอาจจะได้ย้ายไปอยู่กับเขา เขาอาจจะย้ายมาหาคุณหรือเดินทางมาหาคุณโดยเร็วเลยนะคะ หรือมีการพูดคุยกันนะคะ พบหาไปเจอผู้ใหญ่แต่ละฝ่าย พูดคุยกันว่าจะเอายังไงนะคะ บางคนอาจจะย้ายไปอยู่กับเขานะคะ เขาจะพาคุณไปอยู่นู่นเลย ซื้อบ้านซื้อรถ เขาเรียกอะไรนะ เป็นชีวิตใหม่ๆอ่ะ เริ่มต้นใหม่ๆในความสัมพันธ์นะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการเมื่อก่อนแล้วคุณไม่ได้อ่ะ คุณจะได้จากคนคนนี้นะคะ โอเค ชัดเจนจริงจังจริงใจนะคะ ครั้งนี้การกลับมาบทสรุปคือชัดเจนจริงจังจริงใจอย่างแน่นอน ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า กลับมาแล้วจะเป็นเหมือนเดิมไหมนะ จะทำให้เจ็บปวดเสียใจอีกครั้งไหมนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ น้ำตา หลังจากนี้จะมีแต่น้ำตาแห่งความสุขแล้วนะคะ เพราะ3ถ้วยเกิดขึ้นนะ มันจะมีการเฉลิมฉลองมีงานมงคลอย่างแน่นอนนะคะ อุ้ย King of Cup ใครๆก็อยากได้ใบนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเข้ามาดู คุณจะได้เจอคนรักสายเปย์นะคะ หรือคนรักของคุณนั่นแหละ ที่เขาจะยอมทุ่มเทให้คุณหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะคลั่งรักคุณ เขาจะทำตามใจคุณทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย <coughs> ขอโทษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ ที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะ ความรักครั้งนี้ของคุณจะสุขสมหวังนะ ไม่ว่าที่ผ่านมามันต้องเหนื่อยยากลำบากสักแค่ไหนนะคะ คุณต้องห่างกันไป ไม่ว่าจะเพราะเหตุผลอะไรนะคะ เหตุผลทางด้านครอบครัว เหตุผลทางด้านมือที่3 หรือความห่างไกลนะคะ ต่อจากนี้ไม่มีแล้วนะ จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณกำลังลังเลในการตัดสินใจระหว่างคนใหม่กับคนเก่านะคะ ก็ขอให้คุณคิดและตรึกตรองให้ดีว่าใครนะคะ คือคนที่คุณรัก ใครคือความสุข ใครคือคู่ชีวิตของคุณจริงๆนะคะ ก็ขอให้คุณเลือกได้อย่างถูกต้อง และคนคนนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกใคร ก็ขอให้คุณมีความสุขที่สุดกับเขาก็แล้วกันนะคะ With the Sun แน่นอนมีการลงหลักปักฐานแน่นอนนะคะ เขาอาจจะชวนคุณไปซื้อบ้านซื้อรถนะคะ หรือว่าทำในทุกสิ่งทุกอย่างที่คนจะเป็นครอบเป็นครัวกันทำนะ อาจจะย้ายไปอยู่ด้วยกันซื้อบ้าน ซื้อรถนะคะ ลงหลักปักฐานด้วยกันทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณเห็นว่าเขาน่ะชัดเจนจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ จะมีแต่ความสุขความเจริญนะ ถ้าเกิดขึ้นนะคะ บางคนคิดมากคิดหนักนะ ไม่กล้าที่จะแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ ไม่กล้าแบบให้โอกาส ไม่กล้าให้โอกาส ไม่กล้าทำ ไม่กล้าคุยกับเขาอะ กลัวว่าจะซ้ำรอยเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ็บปวดเสียใจความเหงาเกาะกุมจิตใจอะไรเงี้ย ไม่ต้องห่วงนะ The Lover ปิดท้ายขนาดนี้นะคะ ความรักครั้งนี้ของคุณและเขาจะสุขสมหวังนะคะ มีทั้ง The Sun The Lover นะ 1ดาบก็ขึ้นมา Fulfillment เนี่ย 9ถ้วยก็ขึ้นมา ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ 1เหรียญ 6ถ้วย King Queen ขึ้นมาครบเลยนะคะ แน่นอนความสัมพันธ์นี้จะต้องได้ไปต่อนะคะ กับคนที่คิดอยู่ในใจ และไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันได้อย่างแน่นอน หากใครกำลังประสบปัญหาตามที่ไพ่ได้บอกตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ ขอให้คุณใจเย็นๆนะ บางสิ่งบางอย่างเราไป ควบคุมอะไรมันไม่ได้ ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาตินะ ถ้าทำอะไรได้ก็ทำ แต่ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ควรหยุดอยู่นิ่งๆ คิดตรึกตรองกับตัวคุณเองให้ดีที่สุดว่าจะไปทางไหนนะคะ แต่ยังไงความสัมพันธ์นี้ไม่น่าห่วง ดูแล้วไม่น่าห่วงนะ ไหนขอดูอีกทีโอ้10เหรียญ10ถ้วย แน่นอนได้กลับมาเป็นครอบเป็นครัวกันอย่างแน่นอนนะคะคุณจะมีทั้งความรักที่สุขสมหวังและความอุดมสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตคู่ของคุณนะคะเขาจะกลับมาเป็นลูกแมวน้อยของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะคนคนนี้นะคนไกลนะคะคนคนนี้จะไม่ยอมแพ้นะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาจะสู้ทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คุณกลับคืนนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู Oracle กันต่อนะคะ The Romance Angel นะคะท่านอยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณนะคะ ในหัวข้อนี้นะ ขอคำแนะนำนะคะจากนางฟ้า The Romance Angel ด้วยนะคะThis could be the one คุณก็คือที่หนึ่งสำหรับเขาเห็นไหม ไม่มีใครมาแทนคุณได้ Passion เขาหลงไหลและรักคุณมากๆนะคะ Romantic Feeling จะมีแต่ความสุขความโรแมนติกในความรักของคู่ของคุณเกิดขึ้นนะคะ Stay optimistic นะคะ about your love life นะคะเห็นไหมคุณและเขาอ่ะ ต่างดึงดูดซึ่งกันและกันขอให้คุณนะมีความคิดที่บวกเข้าไว้นะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้หากคุณคิดลบมันก็จะเป็นตามที่คุณคิดคุณก็จะดึงดูดอย่างนั้นแต่ถ้าหากคุณคิดดีคิดบวกแล้วก็ทำดีสิ่งดีๆในความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนใครบางคนถึงกับขั้นไปขอพรอ้อนวอนให้ความรักครั้งนี้สุขสมหวังเลยนะคะน่าจะเป็นฝั่งเขานะ น่าจะเป็นฝั่งเขานะคะ ขอดูอีกหน่อยนะคะบุ้ย engagement เห็นไหมคุณจะได้แต่งงานน่ะมั่นหมายแต่งงานมีการมั่นหมายแต่งงานกันเกิดขึ้นนะคะ บางคนก็จะมีลูกด้วยกันด้วยนะ attraction เห็นไหมคะคุณและเขาต่างดึงดูดซึ่งกันและกันไม่มีใครปล่อยใครไปหรอก นะคะโดยเฉพาะเขานั่นแหละ หล่นลงมาแล้วจ้าฮันนีมูนได้แต่งงานกันแน่นอน เพราะว่าฮันนีมูนมันเกิดขึ้นหลังการแต่งงานอยู่แล้วเพราะว่า engagement ก็ขึ้นแล้วนะคะ อุ๊ย ไพ่หล่น1ใบนะคะ Release your ex นะคะ ตัดจบความคิดลบๆร้ายๆนะคะให้มันออกไปจากหัวสมองออกจาก จิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆพลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ Give your relationship a chance ให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับหัวข้อนี้บทสรุปของคุณและเขานะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ และสุขสมหวังกับคนที่คุณรักและปรารถนา และประสบแต่สิ่งที่ดีในชีวิตทุกๆด้าน ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกด้านนะคะ ตัวผู้อ่านเองนะคะ ก็จะ ขอยอมรับทุกคำทำนายดีๆจากหน้าไพ่นี้ทั้งหมดเลยนะคะ นับจากวินาทีนี้และตลอดไปชั่วชีวิตของผู้อ่านรับแต่สิ่งดีๆจากหน้าไพ่พลังงานดีๆนะคะ ตัวผู้อ่านก็ขอรับก่อนเลยก่อนใครเลยนะคะ แล้วก็อยากจะขอฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่เป็นกำลังใจที่สำคัญให้กับตัวผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ